มองมือตัวเองก็ได้ครับ ไม่ชัดหรอกครับ ถ้าเรามองแบบนี้ไม่ชัดหรอกครับเกณฑ์ในการตัดสินใจ ข้อที่หนึ่ง เช็คสุขภาพตัวเองก่อนก่อนมาพบเลย ความดันหัวใจเบาหวานเป็นจุดหลักก่อน เอาเรื่องเบาหวานก่อนที่คนกังวล เบาหวานเนี่ยตามทฤษฎีถ้าคุณวัดแบบ fasting blood sugar หมายถึงที่เขาต้องให้คุณอดอาหารกัน แปด ชั่วโมง แล้วไปตรวจน้ำตาลเนี่ยเอาตัวเลขเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สัก หนึ่งถึงสอง เดือนละมาคุยกัน จะทำอะไรเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยต่างกับคนธรรมดาทั่วไปนัก แต่อาจจะให้ยาฆ่าเชื้อโดสหลังทำก่อนทำมากกว่าคนปกตินิดหน่อย ทำไมถึงสำคัญกับเรื่องเบาหวานมากกว่า เพราะว่ารากเทียมที่ใส่เข้าไปในกระดูกอะ ภายในกระดูกมันจะมีเลือดครับ คราวนี้เวลาที่มีเลือดอะเซลล์ต้นกำเนิดคือเซลล์ต้นกำเนิดของกระดูกอะอยู่ในเลือด ซึ่งเขาต้องการให้รากเทียมถูกเคลือบด้วยเลือด เลือดเมื่อเคลือบกับรากเทียมแบบที่ชิดมากที่สุด เซลล์ต้นกำเนิดก็ติดกับผิวรากเทียมดีขึ้น แต่คนที่เป็นเบาหวานนะครับ blood supply หรือ vascular blood supply ในเชิงที่จะมาเลี้ยง เหล่านี้โดยเฉพาะเขาเรียก peripheral blood supply ก็คือที่ไปเลี้ยงอวัยวะเล็กๆ หรือไกลๆ เช่นอย่างปลายเท้า ปลายนิ้ว เหมือนกันในเบ้ากระดูกเนี่ยถ้าเป็นคนไข้เบาหวานเนี่ยเราพบว่าการหายจะช้า ข้อ สอง มีโจทย์ที่ต้องเข้าใจก่อนว่า เวลาที่ทำงานต้องถ่ายเอ็กซเรย์ คนไข้หลายคนน่ะเหมือนกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมาก เราเข้าใจนะว่าเศรษฐกิจมันไม่ใช่ว่ามันจะพร้อมสำหรับทุกคน แต่อยากบอกแบบนี้ครับว่าหมอจะรู้ได้อะ มันต้องมีข้อมูลครบครับ คุณหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตปัจจุบันไม่ยากแล้วถูกไหมดูตัวเองพร้อมเอางี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วข้อมูลที่มาที่หมอต้องการก่อนที่จะคุยอะนอกเหนือจากตรวจ เขาอยากเห็นกระดูกครับเขาอยากเห็นกระดูกของคุณว่าที่เหลืออยู่หนาแค่ไหน สูงแค่ไหน ถ้ายังเหลือฟันจริงอยู่ เขาจะช่วยตัดสินใจได้นะครับว่า กระดูกล้อมรอบรากฟันตรงนั้นน่ะเหลือดีพอหรือเปล่า ภาพสองมิติมันมองไม่เห็นครับ ผมอะมีห้านิ้วนะ ถ้ามองอย่างนี้ตรงๆอะคุณเห็นห้านิ้วผมหรือเปล่า ไม่ชัดหรอกครับ มองมือตัวเองก็ได้ครับ ไม่ชัดหรอกครับ ถ้าเรามองแบบนี้ไม่ชัดหรอกครับ ถ้าเราหันอย่างเงี้ย เราจะเห็นครับ สั้นยาว เรื่องเดียวกัน เทคโนโลยีตัวนี้ช่วยอยู่แล้วครับ คุยแล้วไม่ถูกใจ คุยแล้วไม่ชอบ คุณสามารถขอไฟล์สามมิติตัวนี้เก็บเป็นสมบัติส่วนตัวคุณได้ครับ เพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่ม เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นข้อดีที่หมอจะสามารถดูสามมิติ แล้วบอกได้ว่าการรักษาน่าจะเป็นอะไร หมอช่วยอยู่แล้วล่ะครับ ก็คือว่าอยากได้ติดแน่น อยากได้ถอดได้สำหรับงานรากเทียม